วันที่สามสิบเอ็ดตอนเช้าอะค่ะได้มีการโทรแจ้งทางหน่วยงานของพี่อะค่ะกองตำรวจอะค่ะ
ย่าเหรอ
ใช่ของพี่อะค่ะโทรหาก็ค่ะแต่ว่าก็ได้รับคำตอบมาว่าคือถ้ามันไม่ดีก็ให้ไปหย่าไปเลยแถมแทบจะไม่ได้อยากคุยกับหนูแต่ว่าก็จะนำเรียนผอ.ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็บอกว่าแล้วก็อีกสักพักนึงก็โทรกลับมาว่าผอ.เนี่ยบอกว่ามันเป็นเรื่องครอบครัวถ้าไม่ไม่ดีก็หย่าแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวอาวินิตจะโทรกลับมาหาซึ่งอาวินิตเนี่ยก็ได้ปรามให้แล้วอะไรให้แล้วอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอหนูกลับมาตอนเย็นก็โดนถูกทำร้ายเป็นไปตามที่ให้ข่าวไปอะค่ะพี่เป็นแบบนั้นเลยค่ะ
อ๋อ
ค่ะพี่มีประเด็นอะไรไหมคะ
แล้วแล้วนี้ พี่เอกพี่เอกก็อยากจะสงสารหลานมันหลานปกป้องน้องมันหลานเรา
ค่ะ พี่คะพี่ถามอาการหนูก่อนสิคะพี่ถามหนูก่อนค่ะว่าหนูเป็นยังไงในวันนั้นหนูขอความช่วยเหลือพี่ทำไมไม่ไม่ไม่ช่วยหนูอะทำไมนั้นอะพี่ช่วยหนูพี่เรียกมันกลับไปที่กองตำรวจหนูก็ไม่โดนแบบนี้ทำไมหน่วยงานถึงเพิกเฉยไหนว่าคุณรักหน่วยงานคุณคุณต้องการให้หน่วยงานคุณดูดีอยู่ตลอดแต่ทำไมคุณเพิกเฉยหนูขอความช่วยเหลือแล้วทำไมไม่ช่วยหนูวันนี้มาขอให้หนูถอนแจ้งความคุณถามหนูสักคำสิว่าหนูเจ็บแค่ไหนแล้วอยู่ดีๆมาขอให้หนูถอนแจ้งความหนูไม่ถอนไม่อโหสิกรรมใดๆทั้งนั้นในวันที่ขอความช่วยเหลือแต่คุณไม่ช่วยคุณเพิกเฉยวันนี้คุณมาอ้างนู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายอ้างขอโทษอ้างขอถอนแจ้งความอ้างว่าเห็นใจผู้ก่อเหตุแต่หนูเป็นผู้ประสบเหตุเป็นผู้ประสบเหตุค่ะไม่สงสารหนูเลยเหรอพี่
พี่พี่ไม่รู้เรื่องจริงๆน้องสาวพี่เนี่ยไม่รู้จริงเรื่องที่เกิดขึ้นกันเพิ่งมารู้ว่าตอนที่ว่าของที่คือทำรุนแรงขนาดนี้เลยวะ
ใช่หนูนอนห้อง ไอ ซี ยู หนึ่งคืนหนึ่งวันห้องธรรมดาอีกแล้วหนูต้องขอออกมาก่อนออกมาจากห้อง ไอ ซี ยู ก่อนออกมาจากโรงพยาบาลก่อนเพราะกลัวความไม่ปลอดภัยเพราะว่าเป็นวันที่เขาต้องออกเวรแล้วหนูต้องขอความช่วยเหลือจากคุณกันให้ช่วยคุ้มครองหนูพี่คิดดูสิแทนที่จะเป็นพวกพี่มาคุ้มครองหนูอะแต่ปล่อยให้คนอื่นต้องมาคุ้มครองหนูพี่ไม่อายเลยเหรอแล้วยังจะมาขอให้หนูไปถอนแจ้งความอีกเหรอหนูทำไม่ได้หนูมาไกลเกินกว่านั้นแล้วพวกพี่ก็ไปไกลเกินกว่าหนูแล้วในวันนั้นถ้าพี่หันหน้าเข้ามาหาหนูเรื่องนี้มันจะไม่เกิดขึ้นแต่วันนี้หนูไม่ยอมแล้ว
พี่ก็ห้ามมันแล้วนะทำไมทำไมไม่ต้องไปมันต้องไปทำอีกอ่ะ
ตะกี้พี่บอกพี่ยังไม่รู้ตอนนี้พี่บอกพี่ห้ามแล้วสรุปยังไงคะสรุปว่ากองตำรวจคือรู้เรื่องหมดใช่ไหมแต่ว่าไม่ห้ามแต่ว่าไม่ปรามแต่ว่าปล่อยรอ
เราก็บอก มันไม่ใช่ รู้เฉพาะวันที่วันที่เกิดเรื่องแล้วแต่ว่าต้องไปทำซ้ำเติมน้องมาอีกนะจบแค่นี้นะต้องไปซ้ำเติมอะไรเราก็พูดห้ามแล้วนะมันไม่ต้องไปซ้ำเติมอะไรอีกนะเพราะเรื่องมันจะเกิดใหญ่โตโหฬารนะจบแล้วก็จบไปเลยนะนึกว่าเขาที่สุดนะนี่กลับไปซ้ำเติมน้องอีกเหรอ
ค่ะ ค่ะ เขาเตรียมมีดดาบไว้เป็นสิบสิบเล่มดาบทุกเล่มถูกถอดฝักออกหมดแล้วดาบในมือที่เขาถือนั้นมีเพียงแค่เล่มเดียวแต่ที่นอนอยู่หน้าบ้านอีกเป็นสิบสิบเล่มเตรียมฆ่าหันศพหนูแล้วพี่วันนี้กองตำรวจมาขอให้หนูไปถอนแจ้งความพี่คิดว่าสภาพจิตใจหนูจะอยู่ยังไงหนูท้อทุนทุกอย่างทุกอย่างที่อยู่ตรงนั้นขอพูดแค่นี้แต่วันนี้หมดเลยอ่ะพี่ทำอย่างนี้กับหนูได้ไง
อ๋อ